พ่ออันนี้อาอาเผด็จศึกโทรมาพอดี นี่ค่ะนี่ค่ะได้เลยค่ะ
ฮัลโหลครับ ผมสามารถครับพี่เผด็จศึก
เปิดกล้องเนี่ยเอาเอากูไหม
อ่าเดี๋ยวจะเปิดกล้องเปิดกล้องยังไง
ไม่ไม่มีกล้องค่ะ
อ๋อไม่มีกล้องอ่ะ
ไม่ได้โทรไลน์ค่ะ
ทำได้
นี่นี่เอานี่นะ
ให้พี่จ๊อก
เอานี่กันนะ
ถ่ายพี่จ๊อกคุยครับพี่เผด็จศึก
กดไม่ได้พี่เขาเขาเป็นโทรศัพท์ธรรมดา
นี่ครับ
เป็นไงเป็นไง
ที่เคย ที่เคยต่อยกันคุยกันครับเผด็จศึกพิจารณาชันครับ
โอ้ยนี่ยังนี่มีทีมงานเข้ามามามาเล่นน้ำอ้ายอยู่นี่โอ้โอ้ดีใจหลายเลยดีใจดีใจ ดีใจที่สุดเลย เออนี่เนี่ยเดี๋ยวพวกไอ้มาดพวกไอ้บ้านพวกไอ้มามาหาเนี่ยเออ
เขาจะจัดแก้มือกับกันเนี่ย
แต่ว่าไอ้ สามารถว่าจะไปจัดมวยราชดำเนินว่าจะจัดแก้มือพนย้อนยุคพนว่าเจ้าจ็อกกี้กับเผด็จศึกสมัยนี้ตีตีจับไม่ได้นะตีจับไม่ได้นะ อายเบิ้งเสมออยู่ห้าคนลูกลูกลูกหลานเขาก็ไม่เบิ้งอยู่ว่าสมัยโอ้ย เออ เออ เออเอาคุยกับไอ้บ้านนั่นแหละ
ครับอาจารย์สวัสดีครับ เออพอดีเราเราบอกว่า เราแค้นใจผู้เดียวนักมวยเก่าเราแค้นใจเผด็จศึกว่าตีกัน
ตีซะเป็นหมันเลย
ตีกันจับเราจนเป็นหมันเลยแล้วว่ะ
บอกเขาด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวต่อจากนี้จะไปบ้านไผ่อยู่เนี่ย
เออเดี๋ยวอาจารย์ที่บ้านไผ่วะ ตอนนี้ที่บ้านไผ่วะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเสียจากนี้ผมไปผมไปบ้านบ้านป้าปอบ้านไผ่ครับ ผมผมไปลงไปลงสสเกียรติเท่าไหร่ครับ
เออ
ได้ได้พวกพี่มาพวกพี่เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเปิดตัวเป็นทางการแล้วเดี๋ยว
คุยกับพี่เผด็จศึกครับ
มวยว่า
โทรมาหาพี่จ็อกกี้ศิษย์กันภัย
โอ้สบายครับ พอหมู่บ้านเขาสั่งรวดเดียวทุกคะแนนเสียงเขาบอก
เออ
บ้านบ้านยังก่อนบ้านยังก่อน โค โคกสำราญเดี๋ยวนั่นเนาะ สั่งการเลยสมรักสมรักคำสิงอย่างเดียว อ๋อร้านเป็นนายก ครับสั่งเลยบอกมาดอย่างเดียว อ่าคุยกับพี่มาดเอา
เจอเรื่อยๆสวัสดีครับ
เบื้องหลังครับเบื้องหลัง
เดี๋ยวส่งไปกลุ่มลูกไปกับลูกหลานนะ
โอเคพี่พี่เผด็จศึกเดี๋ยวไงเดี๋ยวคุยกันอีกทีนึงครับ ครับผมคิดถึงครับคิดถึงครับ อ่าครับผมครับผมโอเค อ่
ทำควาย
เจ้านี่เจ้านี่ไอ้เลี้ยง
ไม่ต้องควายไม่ได้ควาย ไม่
ไอ้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้กับเด็กถึงนี่เลยนี่
เออเนี่ยเนี่ยขายจะขายควายไปเดิมพันแล้ว
เดิมพันเลย นี่ไอ้แข็งแรง
ห้ามตีกระจับ
ต้องมาหามที่จะจับด้วยหามที่จะจับด้วย เขาด่ามาแต่โอ้ยมึงมาตัวแต่มึงตีแล้วก็จับมาลูกหลานเขาลูกหลานเขาด่าทำไมกัน
เขาตีได้
ยุคนั้นตีได้
อยู่นั้นตีได้ใช่ไหม
มาใครใครใครที่เขาที่แต้มดาวไปไปจับอ่ะ
เด่น
เด่นนครน่ะ
เด่นนครถึงไม่ยงชาตรีคนตีชาตรีคนตีชาตรีลูกไอ้เขืองตีตี
โอ้สมัยนั้น โอ้ยคิดฮอดหลายคิดฮอดหลายนอนคิดฮอดคิดฮอด
อยากอยากรู้เลยกำลังฝากความคิดถึงไป
นี่โอ้เจ้านี่ไอ้ไงเป็นคนลูกทุ่งแล้วลูกทุ่ง
เหมือนรู้
ลูกทุ่งตะวันตกแล้วเนี่ย
ทา มา
โอ้โคตรเก๋าลูกตะวันตกเลย
เป็นลูกทุ่งแล้ว
โอ้แจ๋วแจ๋วพี่
โอเคโอเคเลยครับ เบิ้งเราผ้าเบิ้งควายงามเราอยู่เราอย่าเดี๋ยวพัก
ครับนี่ครับเบื้องหลังครับเบื้องหลังนะครับ เบื้องหลัง
ครับผม
มาเยี่ยม ลุงจ็อกกี้สิทธิ์กันไทยครับที่กระนวลครับขอนแก่น
ส่งไปในกลุ่ม
ทีมงานมอทะเลแล้วก็ Tingtour Muaythai